สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแอนเดือดโดนด่าแรงหลังช่วยซื้อธุรกิจเจอพิษโควิดลั่นผิดหวังไม่ต้องการจะหยุดหลังจากแอน จักรพงษ์ CEO ข้ามเพศชื่อดังได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนจากพิษโควิดว่าร้านอาหารหลายแห่งประสบปัญหาแอนอยากช่วยด้วยการเข้าซื้อกิจการจำนวน10แห่ง inbox รายละเอียดร้านของท่านมาด่วนที่ jkn18 Facebook นะคะแต่งานนี้ก็มีดราม่าตามมาแบบติดๆล่าสุดแอน จักรพงษ์ไม่ขอทนแคปข้อความในทวิตเตอร์ที่ต่อว่าเธอพร้อมข้อความฟาดกลับแบบยาวเหยียดว่าทวิตเตอร์รายหนึ่งปรากฏชื่ออยู่บนภาพใช้ถ้อยคำที่หยาบคายเรียกแอนว่าอีดอกพร้อมทั้งเขียนตามความเข้าใจของตนเองว่ารวบซื้อกิจการในวันที่เขาอ่อนแออันนี้เรียกว่าช่วยเหลือหรอในกรณีนี้แอนขอให้อภัยผู้ที่ป่วยทางสมองและทางจิตท่านนี้เพราะนอกจากจะหยาบคายแล้วยังขาดอาหารหล่อเลี้ยงทางความคิดดีกว่ากิจการเขาเจ๊งเขาหมดเงินทุนครอบครัวเขาจะกินอะไรดิฉันซื้อต่อมาก็กลายเป็นภาระของดิฉันต่อนะไม่คิดบ้างล่ะเพราะรายรับจากร้านอาหารเท่านี้ดิฉันจะเอาไปเพื่ออะไรและคิดว่ายังขาดทุนด้วยดิฉันทำก็เพียงแค่ให้เขาได้มีเงินกลับไปใช้จ่ายและกับสิ่งที่เขาพลาดไปซึ่งใครเดือดร้อนอยากจะขายก็ขายไม่อยากขายก็ไม่ต้องขายไม่เดือดร้อนก็ไม่ต้องสิคะเงินดิฉันอยู่ในกระเป๋าดีๆอยู่แล้วก็จะได้อยู่ที่เดิมไม่ต้องออกไปช่วยใครหากปากเสียกันแบบนี้มีแต่ทุกคนต้องช่วยกันสอดส่องว่าคนที่จะมาขายแอนเป็นตัวจริงหรือเปล่าไม่ใช่มิจฉาชีพภายใต้คอมเมนต์ดิฉันก็เขียนอย่างชัดเจนว่าเข้าร่วมหุ้นก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องซื้อกิจการทั้งหมดทั้ง 100% พูดง่ายๆคือดิฉันเข้าไปอุ้มคนที่ล้มเพราะเขาเหนื่อยจากความไม่สำเร็จของกิจการในช่วงโควิดและลำบากมากแล้วหากคุณไม่ใช้สมองแล้วใช้แต่โซเชียลมีเดียโดยการมีอะไรก็ด่าไปเรื่อยๆไม่มีการวิเคราะห์ก่อนวิจารณ์ประเทศชาติจะเจริญได้ไหมคะถ้าไม่ต้องการให้แอนช่วยแอนก็จะหยุดตรงนี้ค่ะผิดหวังมากกับมนุษย์ปากเสียขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ